สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่องลูกปัดนะคะอีกแล้วนะคะวันนี้ลูกปัดก็มาอยู่ที่เมเจอร์บิ๊กซีทุกคนจะมาดูหนังกับเพลงแต่ตอนนี้คือเราหากันไม่เจออ่ะทุกคนเพลงมาหรือยัง ไงอ่ะ ฉันไม่อยู่ตรงโรงหนังแล้วเพื่อนฉันหายไปไหนอ่ะบอกหน่อย คน เฮ้ยมันไปไหนอ่ะ ติดต่อยากด้วยเพราะทางเราไม่มีเน็ตนะคะท่านผู้ชม มันก็ไม่โทรมา โอเคทุกคนถ้าไม่เจอแล้วเราก็จะ ถ่ายใหม่นะจ๊ะ นี่ทุกคนเราก็ได้เจอแล้วนะคะคุณเพ ไปไหนมาไม่อยู่ไหนมาคะเนี่ย
เข้าห้องน้ำ
โอเค
ทำไมไม่มาในห้องน้ำ
ก็ตอนแรกอะคิดแล้วว่าเอ้ยเพลงมันจะอยู่ในห้องน้ำหัวก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบไม่ได้มาเพราะแบบว่าตัวแบบมาแล้วมาห้องน้ำมันก็มีหลายห้องน้ำก็เลยมา
อ๋อ นี่เจอแล้วปลอดภัยค่ะ
โอเค โอเคเราต่อไปนะ นี่นะคะทุกคนเราก็ได้ดูหนังจบแล้วใช่ไหม
ใช่
รู้สึกเป็นไง
ก็รู้สึกสนุกดีต้องไปดูเองนะคะ
ถูกต้องต้องสนุกสนุกสนุก ใช่แล้วทุกคน
เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปข้างล่าง
ใช่ใช่ไปหาของกินใช่ไหม
อืม
ใช่แล้วทุกคนรอต่อไปแล้วกัน ตอนนี้นะคะข้าวเรามาแล้ว อีต่อไปจ้า
ซาเล้งตายยางแตก ตาขี่ยางแตกเลยอะ
ทำไมวะ ทำไม
ไม่รู้ผีน่าจะไปชนอะไรไม่ใช่โดนอะไรสักอย่าง
ตากลับมายางแตกเลยเขาบอก
เอาใหม่ดิเอาใหม่พอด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  โอ้ย เข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะใช่แล้วฝั่งเพลงก็ถึงบ้านแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนก็คือเรามากันสองคนใช่ไหมใช่เพราะว่าเพื่อนบางคนก็กลัวหนังผีอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าเรานั้นไม่เราก็เลยไปดูนะคะไปดูสองคนทุกคนใช่แล้ววันนี้ก็ถ่าย TikTok ถ่ายรูปเยอะมากทุกคนไปดูกันได้นะจ๊ะจำตามจ้าเรากำลังขี่จักรยานเล่นนะคะทุกคนเพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้ค่ะแม่ไม่เห็นเราใช่ เรามาเที่ยวแล้วแม่ก็ออกมาดูสองรอบแต่ว่าไม่เจอกันใช่แล้วเมื่อกี้เราเจอเราก็เลยขับเราก็เลยนั่งวินมาทุกคนใช่แล้วมาบ้าน ใช่แล้วทุกคนโอเคตอนนี้เราก็ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องลูกปัดน่าฮักด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ